สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุภุสุคนจ้าสุขสำบายดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่แลมีมาพร้อมกับธรรมชาติจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เราอยู่กันที่โคกหนองทมจ้าพี่น้อง บรรยากาศดี ดี ตอนนี้ก็5 โมงเช้าจ้าของวันเสาร์จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ใส่เสื้อ FC จ้าแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ที่ส่งเสื้อมาให้ด้วยจ้าเด้อนี่สีชมพูสวยสวยใส่แล้วงามงามจ้าทั้งอุดรส่งมาให้จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แลมีจะพาพี่น้องมาเบิ่งควายของแม่กอง ควายของพ่อโอดจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็คือควายกำลังนอนเว้นอยู่จ้า น้ำขึ้นเด้อน่ะเพราะว่าจ้า
เป็นไรเติบแล้ว
ช่วงนี้เป็น ขึ้นหลายเติบแล้วจ้านี่ก็คือโคกหนองทมจ้ะต้นทมหลายหลายพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ต้นทมหลายแห้ง มองนี่บรรยากาศดีดีจ้ะ บรรยากาศเงียบสงบ พ่อโอดแล้วก็เอาควายมานอนแล้วจ้ะนอนโฮมแล้วส่วนโฮมแล้ว ดังไฟให้ควาย จ้าเอเด็กๆจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาอัปเดตควายเด้มื้อเนี่ย มาเล่นน้ำควายพร้อม เพิ่นเด้ เห็นเฮา มาอีกแล้วว่าติ พี่น้องจ๋าพี่น้องหลายๆท่านก็สิถามว่าพี่แลมมี่คือไปใส่โดนแท้คือบ่เห็นมาถ่ายคลิปว่าติ วังหันพี่แลมมี่ค่ายากงานจ้ะ วังหันค่ายากงานเกษียณ จัดงานเกษียณให้ผอ.เพิ่นอยู่จ้ะ แล้วก็ให้คุณครูจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศดีจักหน่อยพี่แลมมี่ก็เลยว่าโอ้คิดฮอดควายเด้คิดฮอดท่านผู้ชมพร้อมพี่แลมมี่ก็เลยมานี่ล่ะมายามควายนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ก็คือ งามคือเก่า <laughs>
ควายจะชัดกว่าเก่าเพราะว่าไทย 4K มื้อเนี่ย
มื้อนี้เขาถ่ายแบบ 4K บ่พ่อ
จ้า
จ้า เฮาลองถ่ายแบบ 4K หรือว่า 4K จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นควายตัวที่ อัน ลูกมันดูดนมตะกี้เห็นไหมพี่น้องจื่อได้บ่จ้า <laughs>
ป้าพากันนอนดีเลย
พากันกำลังนอนตัวพุ่นน่ะคุมุกคิกมิกอยู่
อ่ะตัวนั่นไหมเพิ่งออก
เอ้าตัวนี้ คืองามแต่เพราะว่า
งามอยู่
โอ้ยงามอะเนาะยืนเฮียงกันซ่องลอง นี่ไหม ตัวนี้ก็ใหญ่เป็นสาวแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่เพราะว่า คอชัดชัดเบิ่งดูพุ่นน่ะ
งามอยู่
คอแบบว่าชัดเจนพุ่นน่ะอุ้ยขาวงามขากะยาวงามพุ่นน่ะ บ่ต้องตื่นดอกแม่โอ้บ่ต้องตื่นแม่ดอกลูก <laughs> มื้อนี้เฮา
คนสลอเสลียอยู่
สิมากวนควายจักหน่อย
เอ๊ะตอนนี้ก็4 โมงกว่าเนาะ แต่ว่าพอโอดเราก็บ่อยู่แล้ว
จ้ะแม่กองมาหับแล้ว
จะได้กลับบ้านแล้ววะ
กลับบ้านแล้วไปนอนพักผ่อนอิริยาบถแล้วจ้ะ
นางไหม
พี่น้องจำนางไม้ได้บ่ นั่นลูกละลูกละ นี่พี่น้องจ๋านางไม้เนี่ยเป็นควายกกควายเข่าเด้ ร้องมาจากแม่พุ่มเนาะ
แม่น
เป็นควายที่ร้องมาจากแม่พุ่มนางไม้จ๋าเขานางไม้สิเป็นเอกลักษณ์เด้เพราะว่า
จ้ะ
แม่นสิไปไสเฮาก็จื้อได้เขาเรานี่สิเป็นเอกลักษณ์เขาเราสิแบบว่าโค้งขึ้นแต่ว่าโค้งขึ้นแล้วมันสิบ่เท่ากันมันสิเอียงข้างหนึ่งสิแหม
ก็จำง่ายคือนางพุ่มนั่นล่ะเขาบ่ปกติปานใดเขาก็ต่างหมู่
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
มันจะมีควายแม่อยู่3ตัวที่เป็นหลักๆนางเดือน
จ้ะตะกี้มัน จ้ะ
นางไม้แล้วก็นางพุ่ม
นางเดือนนางไม้นางพุ่มเนาะจ้ะ
จ้ะ
นางไม้เนี่ยก็ สูงดีอยู่เด้เนี่ยพระวัดเนี่ยสูงดีจ้ะให้ลูกก็ดีพร้อม
สูงดีอยู่
พี่น้องเขาว่าพาไปเบิ่งน้องเมฆาเนี่ยว่าเตี้ย บ่ฮอดจักเถื่อ เมฆาก็จะเป็นควา
ลูกของนางพุ่ม
ยลูกของนางพุ่ม
นางพุ่ม
จ้ะแล้วพ่อโอดแล้วก็เอาใส่ไปเป็นอันนี้พ่อพันธุ์ตอนนี้กำลัง
คุ้มฝูง
เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแล้วก็ทับนั่นนี่ก็มีบางตัวที่ทับควายเจ้าเมฆาจ้ะ
แม่นอยู่ จ้ะ
พ่อโอดแล้วเบิ่งมวยการของเจ้าเมฆานี่ทรงงามอยู่
จ้ะ
จ้ะ เอ้ยพี่น้องเพิ่นน่ะแต่ละตัวเป็นตาฮักแฮง ปกติควายน่ะพี่น้องถ้าเฮามาอยู่ใกล้ๆมาอยู่แบบ สัมผัสแบบใกล้ๆเนี่ยเฮามาถ่ายดูๆจังซี้เราสิจื่อเฮาได้เนาะพ่อวัดเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
เราสิจื่อเสียงได้แล้วก็สิจำกลิ่นได้พร้อม ปกติเราสิบ่ตื่นแต่ช่วงนี้เฮาบ่ค่อยได้มา
แม่น
เราก็อยากตื่นเนี่ยหั่นยายนิโก
อันนี้ควายลูกผสม2ตัวนี่ก็
จ้ะ
เริ่มคุ้นเฮาแล้ว
แม่นนางคำคูณต่อพระวัด
แม่น
คำคูณควายนิโก2ตัวที่พระโอษฐ์เราซื้อมาจ้ะ ทางพี่ด้วยบ่นะพระวัดทางพี่จำได้บ่พี่น้อง ตัวที่พี่แหลม พามาหยอกมาเล่นตะกี้นะนี่สองแม่ลูกนี่สิเป็นควายที่ พ่อโอดกับแม่กองเราไทยชีวิตมา
จากโรงฆ่าสัตว์เนาะ
แม่นเป็นควายไทยชีวิตจ้ะ ควายมีบุญจ้ะ เอ้ยพี่น้องจ้ะ
งามบ่
คิดฮอดคิดถึงกันแน่บ่น้อจ้ะ บ่ได้มาทักทายกันโดน พี่น้องทางลาวก็ว่าสวัสดีพี่แหลมซั่นว่าข่อยมักเสียงเจ้าข่อยมักฟังเสียงเจ้ากับน้องอุ้ยซั่นว่านะ
เสียงประวัติเดี๋ยวผมมาที่
<laughs> เสียงพอดก็มักอยู่ พี่น้องบางท่านก็ว่าอันไปถ่ายควายพ่อจูให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวพี่แหลมมีเวลาว่างก็เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบางท่านก็ว่า พาไปถ้วยเอ้ยพาไปถ่ายงัวยายสาให้เบิ่งแหน่ซั่นว่าน่ะยายสาแล้วก็เลี้ยงอยู่หั่นล่ะจ้ะเลี้ยงงัวอยู่หั่นล่ะ บ้านเฮาอยู่ไกลกันจักหน่อยเนาะพ่อวัดเนาะก็เลยต้องแบบว่าไปทีละช็อตทีละช็อต พ่อวัดจ้ะ
คือช่วงนี้เฮาไปไกลบ่ได้
จ้า
เฝ้าผู้เฒ่า
แม่น ช่วงวันหนึ่งหันอาทิตย์ว่าหันก็ยากพี่แหลมนี่ก็ยากงานพี่แหลมนี่ล่ะก็คือเตรียมงานเกษียณให้เพิ่น
จ้ะ
ให้ผอ.กับให้คุณครูจังซี้แหมจ้ะ แล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นพิธีกรพร้อมก็สิยากหลายนะ <laughs> เป็นพิธีกรให้เพิ่นพร้อมเพิ่นพาใส่ชุดอันทองกวาวติย้อนยุคไปประมาณปี70ติตั้งแต่สมัยพี่คราวพู้นน่ะจ้ะงามงามต่อ อันบ่แม่นสิรุ่นลงไป6รุ่น60พร้อมติ
แม่นเพราะว่าสมัยพี่เข้าเนี่ย
เนาะ
มันกระโดดเราเด้
จ้ะ
เพราะว่า
ยุค60พู้นหรือเปล่า
พี่เกิดมาปี10นี่ก็ได้ยินแล้วเพราะว่า หนังเนี่ยมีการสั่ง
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นก็มีเด้
แม่นรุ่นคุณแม่เพชรราพู้นติ
แม่นแม่น
เนาะ <laughs> เฮ้ยดีใจหลายจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ทางพู้นสิมีควายน้อยแหม
ค่อยหน่อยค่อยหน่อย ยังอ้อมนะเพชร
พระวัดควายน้อยควายน้อย
ยังอ้อมนะเพชร
ควายน้อยควายน้อยทางพี่จะเป็นควายน้อย
มันตัวใดเนาะ
ออกใหม่ซิใดบุ
เห็นเจ้าของก่อน
จ้ะ มื้อนี้เฮามาบ่พ้อพ่อโอดจ้ะมื้อนี้
คือตอนนั้นต่อเพิ่นอยู่กับ น้อยๆอยู่มานี่มาจำบ่ได้
จื่อบ่ได้ <laughs> สอนจนจะจื่อบ่ได้นี่แม่พ่อวัด โอ๊ยสงสัยเพิ่งออกนี่นี่ตัวนี้ นี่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 
เออแม่นแม่นแม่น
แม่หนูจ้าโอ้ยเป็นตาฮักบ่แม่เพิ่นน่ะ แม่หนูเราก็สิมักเบิ่งคลิปอีสานรีวิวจ้ะ เราว่าเรามักหลายชื่นชอบหลาย นี่ ควายน้อยตัวนี้บ่รู้ว่าออกมื้อใดเด้เพราะว่าบ่ได้พ้อ แม่กองก็เลยบ่รู้ข้อมูลจ้ะบ่รู้ข้อมูลพื้นฐานบ่ได้เก็บรายละเอียดมา
แม่นอยู่
เขาก็เลยบ่ได้ data จักหน่อย
จ้ะ
<laughs> database คือข้อมูล <laughs> จ้ะมาเบิ่งความน่ารักของเราจ้ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างจ๊ะกินนมแม่บ้างหรือยัง
ลุกแล้วพี่น้องตัวผู้ตัวแม่
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เพื่อนตัวแม่เตะ
คือจังทรงสิเป็นตัวแม่นั่นล่ะพี่
เอ้ยทาไหม
ป๊าดอีหล่าเป็นตาฮักแท้ลูก
ทาสุดยอดไหม
โอ้ ลูกของตัวใดน้อเนี่ย
อาจจะตัวนี้ล่ะพี่ว่าเนี่ย
เนาะ
จ้ะ
นี่แหละอาจจะเป็นแม่เราเนี่ย
แมน
อาจจะเป็นควายแม่สาวออกท้องแรกจังซี่แหม
แมนอยู่
จ้ะแต่ว่าขายาวดีๆเด้อตัวนี้ ลำช่วงเหี่ยนอยู่แต่ว่าขายาวดีๆ
<laughs>
<laughs> นางเหี่ยน แต่ว่าขายาวอยู่ลูกเราก็ขายาวคือกันเนี่ยเพราะว่า
เตะ
นี่เด้ย่างให้เบิ่งดูนี่
พี่น้องจำคำเว้าคลิปตอนนั้นได้บ่เนาะเราลูกตัวใดเรากระทับตัวใดเพราะวัดก็จำบ่ได้คือกัน <laughs> ผู้ใดจำได้ก็คอมเมนต์มาครับ
<laughs> บ่แม่นหยังดอกเฮาอยากรู้ว่าท่านผู้ชมนี่สิจื่อควายตัวใดได้บ่จั่งซี้นะเราเลยลองถามเบิ่งเพราะว่า
เพราะตั้งแต่เจ้าของจำบ่ได้ <laughs> แต่งามอยู่เป็นตัวแม่พี่น้อง
<laughs> จ้ะ แม่เป็นตัวเมียจ้ะงามอยู่
ก็จำชื่อควายบ่ได้ดอก
จ้ะตอนนี้ที่เห็นเนาะลูกควาย ก็สิมีประมาณ3ตัวตัวที่แบบว่าประมาณรุ่น 2-3 เดือนเนี่ย
ออกยังบ่โดนปานใด
อันนี้ก็จะแม่นอันนี้ก็จะบ่ได้พอนั่นดอก
บ่แม่
นี่ตัวใหม่ๆเนี่ย
นอาทิตย์เดียวติ <laughs> คิดว่า
อาทิตย์นึงนี่ล่ะ จ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นควายผู้น้อยจ้ะนี่ควายผู้น้อย นี่เป็นควายผู้น้อยนะสวัสดีครับบักลา สวัสดีครับ
แล้วมีบอกท่านผู้ชมเนี่ยว่า ต่อไปคลิปของอีสานรีวิวเฮาก็สามารถเปิดเบิ่งในทีวีจอใหญ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า พี่น้องจ้าคลิปอีสานรีวิวเฮาก็สิแบบว่าพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งจ้าเฮาสิพยายามให้พี่น้องท่านใดที่รับชมผ่านจอทีวีจากทาง
ถ้าบ่แตก
YouTube เนาะประวัติเนาะ
แม่นอยู่
รับชมได้แบบว่าภาพแบบ
ถ้าบ่แตก
ภาพบ่แตกภาพแบบสวยขึ้นกว่าเก่าจ้าเฮาก็เลยนี่ล่ะกำลังปรับในการถ่ายแบบ 4K อยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิเป็นแบบ real time เนี่ยเพราะว่า ถ้าถ่ายแบบ 4K สิเป็นแบบ real time real time คือกันถ่ายแบบสดๆบ่มีการตัดต่อ
ถ่ายแบบสด บ่มีการตัดต่อ
ดนตรีก็บ่ใส่
แม่น
จ้ะแบบเรียวๆแบบเพียวๆเลยพี่น้องแบบถ้ากินเหล้าขาวนี่คือบ่ต้องใส่หยังซี้นะ
เพราะว่า
<laughs> โบกเดียวแล้วเลยซี้นะว่าไป
คือตอนนี้จำเป็นต้องเฮ็ดจังซี่ก่อนเพราะว่า
จ้ะ
อุปกรณ์เฮามือถือเฮา มันยังบ่สามารถตัดต่อแบบ
จ้ะ
4K ได้แต่ว่าถ่ายได้อยู่
จ้า จ้า นั่นล่ะนี่อีกตัวหนึ่งนะพ่อวัดนี่
เบิ่งพี่น้องงามบ่
โอ้ยตัวนี้ก็สูงดีเด้
โอ้ทรงงามอยู่
อ้ายตัวนี้สูงงามดีอยู่
ตัวผู้ตัวแม่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งครับ
เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่
โอ้เราคือหมานตัวแม่แท้
โอ้ หมานตัวแม่น่ะเนาะ
พี่น้องเด้
ได้ตัวแม่สองตัวตัวผู้นั่นตัวหนึ่ง
แม่นตัวนี้ตัวผู้
จ้ะ โอ้พี่น้องจ้ะสะออนพ่อโอดเนาะ
<laughs>
ใกล้สิฮอด30ตัวแล้วเลี้ยงคราวเดียวจ้ะ จากตะกี้เลี้ยงอยู่ประมาณ 4-5 ตัว
แม่น
ตอนที่เฮามาถ่ายคลิปอีสานรีวิวใหม่ๆน่ะเนาะ
แม่นอยู่
จ้ะ นี่ล่ะพี่น้องได้เห็นผลงานของพ่อโอดแม่ก้องแล้ว พี่น้องรู้สึกจั่งใดจ้ะดีใจนำพ่อโอดแม่ก้องบ่เนาะ <laughs> แต่พี่แลมี มาถ่ายแล้วดูๆพี่แลมียังดีใจนำเรา
น้องคิดว่าเราสิเซาเลี้ยงบ่
ได้ควายหลายตัว คิดว่าอีพ่อเลาสิ
จนกว่าจะบ่มีแฮง
บ่เซาเลี้ยงดอกจนกว่าอีพ่อเลาสิย่างไปบ่ได้พู้นล่ะเลาค่อยสิเซาถึงแม้ว่าอีพ่อเลาสิย่างไปบ่ได้แม่นบ่ลูกเลาก็น่าสิสืบสานต่ออยู่แต่ก็คอยเบิ่งตอนต่อไป จ้ะ
ก็บ่รู้ว่าข้างหน้าสิเป็นไดเนาะ
พู้นล่ะข้างหน้า เออ <laughs> พี่น้องจ๋า เป็นใดนะจ๊ะพี่น้องพี่แลมี่เน้นมาถ่ายแบบบ่ต้องซีเรียสจั่งซี้แหมแบบเราอยู่แบบสบายๆแบบ
สบายสบายเนาะ
เราพักผ่อน จากการทำงานมาเมื่อยๆมาเล่นนำควายจั่งซี้คือพี่แลมี่จั่งซี้ถึงแม้แบบว่าพี่น้องบ่ได้มาเล่นนำควายคือพี่แลมี่พี่น้องอาจจะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศจั่งซี้แหมพี่น้องก็มาเล่นนำพี่แลมก็ได้นี่เห็นบ่นี่เล่นทางใดวะติก็นั่งเบิ่งใน YouTube นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นั่งเบิ่งว่า ควายตัวนี้เป็นตารักควายตัวนี้ใหญ่ขึ้นได้ส่ำใดแล้วจั่งซี้นะจ้ะ
ผู้ใดอยากสัมผัสบรรยากาศอีสานบ้านเฮาบ้านๆภาพชัดๆเสียงชัดๆก็มาเบิ่งช่องนี้แหละครับ
จ้ะเพราะว่าจ้ะ
จ้า
ถ้าเผื่อว่าพี่น้องเขาอยากมาเล่นนำเราอยู่ทางพี้เดะ
ครับ
ทั้ง
จั่งใดตัวแท้แบบออฟไลน์เด้
แบบแท้ๆแบบออฟไลน์เลยจั่งซี้นะ
ออฟไลน์บ่แม่นออนไลน์แม่นบ่
บ่แม่นออนไลน์จั่งซี้นะ
กลับมาได้ครับผม
จ้ะก็มาได้เนาะอยู่ไสเกาะ
สำนักงานนะ
สำนักงานก็คืออยู่นาแม่กองอยู่หนองหญ้าขาว
บ้านหนองลำพู
บ้านหนองลมพุกตำบลนาชุมแสงภูเวียงขอนแก่นจ้ะเบอร์โทรก็กิ้งก้างมาหาแม่กองได้จ้ะแต่ว่าจื่อบ่ได้ตอนนี้นะ <laughs> พี่น้องจ๋า เป็นไดแน่จ้ะ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ตัวที่เราไปกินนมแม่เราเนี่ยแม่พ่อวัด จ้ะ
เราเป็นลูกครึ่งเจ้
แม่เราเป็นลูกครึ่งจ้ะ
บรรยากาศดีเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้มีหอดผล นี่เป็นป่าหนองทม
นี่เป็นป่าหนองโทมจ้ะพี่น้องจ้ะ
ที่พ่อวัดเราเลี้ยงควายเป็นการประจำ มื้อนี้แดดบ่แก่เนาะ
มื้อนี้ได้บ่แก่จ้ะ พี่น้องจ๋า
เอา
<laughs> พ่อวัด
แม่นหยัง
เอากล้องมาใส่นี่จักบาทดู
เป็นหยัง
เอาลงต่ำๆดู
เด้
<laughs>
เอา
เดี๋ยว
เสียหยัง
ย่างมาเบิ่งก่อน
เด้ทดสอบเด้
ความรัก บ่จำเป็นต้องครอบครองแต่ถ้าจะ <laughs> เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
สดๆพี่น้อง
ตืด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  ความรักบ่จำเป็นต้องครอบครองแต่ถ้าได้ลองเราสิติดใจไปแล้วก็ไป
ปิดคลิปที่เนี่ย
<laughs> ปิดคลิปจ้ะ <laughs>
เอา
เอาปิดทำไมจ้ะ
เอา
ปิด จบแล้ว
จบแล้วเด้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
<laughs> จบแล้วจบแล้วจ้า <laughs>